โรงเรียนทุ่งสงวิทยามีระบบการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา และมีการบริหารจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ ตามองค์ประกอบต่อไปนี้ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานการศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ โรงเรียนมีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมขององค์กรทั้งภายในและภายนอก มีการทบทวนปรับเปลี่ยนเป้าหมายคุณภาพให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย โดยโรงเรียนใช้หลักการวิเคราะห์ SWOT เป็นกลไกสำคัญในการกำหนดทิศทางการวางแผนกลยุทธ์ แบบระยะยาว 5 ปี และแผนระยะสั้น 1 ปี แต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ รวบรวมวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูล เกี่ยวกับสภาพภายในและสภาพภายนอกของสถานศึกษา รวมทั้งความคิดเห็นข้อเสนอแนะจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โดยใช้เทคนิค SWOT Analysis เพื่อค้นหาจุดเด่น จุดด้อย โอกาส และอุปสรรคของโรงเรียน กำหนดความท้าทาย ความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์และความเสี่ยง จากผลการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมองค์กรของโรงเรียนทุ่งสงวิทยา โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมภายในที่เป็นจุดแข็ง และสภาพแวดล้อมภายนอกที่เป็นโอกาส และจากการวิเคราะห์กราฟมีลักษณะเป็น star หรือดาวรุ่ง โดยโรงเรียนได้วิเคราะห์ SWOT Matrix Analysis เพื่อกำหนดยุทธศาสตร์ หรือวิธีการพัฒนาโรงเรียน และนำผลการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในและภายนอกของสถานศึกษา ประมวลเป็นวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ของสถานศึกษา โรงเรียนได้กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครศรีธรรมราช มีวิสัยทัศน์ พันธกิจ เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ บริบทของสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและชัดเจน โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย นำผลการประเมินคุณภาพภายในภายนอก และผลการประเมินการจัดการศึกษาจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาเป็นข้อมูลพื้นฐานในการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จที่ท้าทายของมาตรฐานการศึกษา โรงเรียนได้ประกาศมาตรฐานการศึกษาและเป้าหมายความสำเร็จของโรงเรียนทุ่งสงวิทยา เพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง ทั้งบุคลากรทุกคนในโรงเรียน ผู้ปกครองและประชาชนในชุมชน ซึ่งจะเป็นประโยชน์ที่จะนำไปสู่การพัฒนาตรวจสอบและประเมินคุณภาพของสถานศึกษา โรงเรียนทุ่งสงวิทยาจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาที่ครอบคลุมมาตรฐานการศึกษา จุดเน้น ภารกิจและค่าเป้าหมาย ความสำเร็จที่กำหนด และมีแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนทุ่งสงวิทยา เป็นผู้นำการขับเคลื่อนคุณภาพ มีการกำหนดปฏิทินการปฏิบัติงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างชัดเจน เพื่อสื่อสารสร้างความตระหนักให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ให้มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา และเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้อย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง มีการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โดยการนำกลยุทธ์ที่วางไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่กำหนดไว้ลงสู่การปฏิบัติเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานของสถานศึกษา ให้บรรลุตามพันธกิจ เป้าประสงค์ และมุ่งสู่วิสัยทัศน์ของโรงเรียนตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่วางไว้ โดยกำหนดเป็นโครงการ กิจกรรม งาน นำเสนอแผนปฏิบัติการประจำปีและผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา มีการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงานที่ชัดเจน จัดทำคู่มือครู และประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปี ตามกรอบเวลาที่กำหนด และได้พัฒนารูปแบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ เพื่อให้การดำเนินงานมีประสิทธิผลสูงสุดต่อนักเรียน โรงเรียนทุ่งสงวิทยาได้พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการภายในสถานศึกษา ด้วยกระบวนการบริหารวงจรคุณภาพ PDCA ของ Edward Deming และแนวคิดการประเมินโรงเรียนมาตรฐานสากล 2 ปัจจัย จากกระบวนการ 4 ปัจจัย ADLI ได้แก่ L Learning และ I Integration มาประยุกต์เป็นรูปแบบการบริหารวงจรคุณภาพแบบบูรณาการ PDCALI 6 ขั้นตอน ได้แก่ Planning Doing Checking Action Learning และ Integration โรงเรียนดำเนินแผนงานโครงการของกลุ่มงานต่างๆ โดยใช้ค่านิยมเป็นหลักยึดในการปฏิบัติงาน และคำนึงถึงนักเรียนผู้ปกครองและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเป็นสำคัญ กำหนดเป็นกติการ่วมกันให้ทุกงานทั้งในฐานะผู้ส่งมอบและผู้รับมอบงาน จะต้องสร้างคุณค่าของงานในส่วนที่ตนรับผิดชอบในทุกกระบวนการ ให้ความสำคัญในการสร้างขวัญและกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน โดยจัดกิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติแก่บุคลากรของโรงเรียน โรงเรียนมีการกำกับติดตามตรวจสอบประเมินผลและรายงานความก้าวหน้าของการดำเนินงาน มีการทบทวนการดำเนินงานและการใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ในการปรับปรุงพัฒนางานและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง โดยโรงเรียนได้ดำเนินการนำแผนปฏิบัติการประจำปีลงสู่การปฏิบัติ ครูและบุคลากรทุกคนดำเนินการไปในทิศทางเดียวกัน และเมื่อบรรลุตามวัตถุประสงค์แล้ว โรงเรียนจะดำเนินการตรวจสอบนิเทศกำกับติดตามการปฏิบัติงาน โดยแผนงานกลุ่มงาน แผนงานกลุ่มสาระ และแผนงานโรงเรียน มีการวัดและประเมินผลโดยใช้ PDCALI หลังเสร็จสิ้นการดำเนินโครงการ ใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพในการปรับปรุงพัฒนางาน และบุคลากรอย่างต่อเนื่อง ส่งรายงานผลการดำเนินโครงการที่งานแผนงานโรงเรียน เพื่อรวบรวมสรุปผล จากการวิเคราะห์ผลของการดำเนินงาน เปรียบเทียบกับเป้าหมาย สรุปผลตามตัวชี้วัดความสำเร็จ เมื่อสิ้นปีการศึกษานำข้อมูลมาเป็นองค์ประกอบ ในการสรุปผลการดำเนินงานของโรงเรียน รายงานต่อหน่วยงานต้นสังกัด เผยแพร่ต่อสาธารณะ และใช้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจในเชิงนโยบาย นำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนได้เผยแพร่รูปแบบการบริหารจัดการคุณภาพศึกษา โดยใช้รูปแบบการบริหารด้วยกระบวนการบริหารวงจรคุณภาพแบบบูรณาการ PDCALI ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษาโรงเรียนทุ่งสงวิทยา ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเผยแพร่รูปแบบการบริหารด้วยกระบวนการบริหารวงจรคุณภาพแบบบูรณาการ PDCALI ในการบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพให้กับสำนักงานกศน.จังหวัดสงขลา วันที่ 21 ธันวาคม 2564 ณ โรงแรมกรีนเวิลด์พาเลซสงขลา องค์ประกอบที่ 3 กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีระบบการประเมินคุณภาพภายในที่มีคุณภาพสอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อให้การดำเนินงานเรื่องการประกันคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนทุ่งสงวิทยาเป็นระบบ ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง มีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 และประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องให้ใช้มาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนมีการใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลายในการวัดและประเมินผลที่น่าเชื่อถือ สอดคล้องกับสภาพจริง โดยยึดตามแนวทางการสังเคราะห์ รายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาสำหรับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของสำนักทดสอบทางการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนจัดให้มีระบบข้อมูลสารสนเทศของผลการประเมินที่เกี่ยวข้องกับระบบการประกันคุณภาพ มีการบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศที่ทันสมัย ผ่านระบบออนไลน์ และมีข้อมูลที่ถูกต้องสมบูรณ์พร้อมใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการรายงานผลการประเมินตนเองให้แก่คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนทุ่งสงวิทยา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครศรีธรรมราชประจำทุกปี และรายงานผ่านระบบ eSAR ต่อสำนักทดสอบทางการศึกษาและสำนักงานส่วนกลาง โรงเรียนทุ่งสงวิทยามีการปรับปรุงและพัฒนาจากผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยดำเนินการตาม 4 แนวคิดดังนี้ แนวคิดที่ 1 กระบวนการพัฒนาโดยใช้ข้อมูลอย่างชาญฉลาด แนวคิดที่ 2 การจัดการความรู้ แนวคิดที่ 3 การสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ และแนวคิดที่ 4 การนำผลการประเมินไปใช้ประโยชน์ องค์ประกอบที่ 4 ภาพความสำเร็จของสถานศึกษา และคุณค่าต่อวงวิชาการ โรงเรียนทุ่งสงวิทยามีผลการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาในภาพรวม ทุกระดับการศึกษาของสถานศึกษา และมีผลการประเมินคุณภาพภายในระดับดีเลิศ 3 ปีการศึกษา โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภูมิภาค และรางวัลเหรียญเงินระดับประเทศ เรื่องรูปแบบการนิเทศภายในแบบคู่สัญญา โดยกระบวนการบริหารวงจรคุณภาพแบบบูรณาการ PDCALI และได้รับการคัดเลือกเผยแพร่ในหนังสือ 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม OSOI 2564 รูปแบบ e-book ของครุสภาประจำปี 2564 และได้รับเกียรติบัตรเป็นสถานศึกษาที่มีระบบกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาที่ผ่านเกณฑ์ในการคัดกรองสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล IQA Award ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนทุ่งสงวิทยาได้รับเชิญเป็นวิทยากรในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รูปแบบการบริหารด้วยกระบวนการการบริหารวงจรคุณภาพแบบบูรณาการ PDCALI ในการบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพให้กับสำนักงานกศน.จังหวัดสงขลา วันที่ 21 ธันวาคม 2564 ณ โรงแรมกรีนเวิลด์พาเลซสงขลา องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนทุ่งสงวิทยา มีความรู้ความเข้าใจในมาตรฐานการศึกษา และหลักสูตรการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาและสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับมาตรฐานการศึกษาและหลักสูตรการจัดการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนทุ่งสงวิทยาเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพการศึกษา โดยส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาให้สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อให้การดำเนินงานเรื่องการประกันคุณภาพของโรงเรียนทุ่งสงวิทยาเป็นระบบดำเนินการอย่างต่อเนื่อง มีประสิทธิภาพสอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช 2542 และประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องให้ใช้มาตรฐานการศึกษา ตามคำสั่งโรงเรียนทุ่งสงวิทยาที่ 78/2566 เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และมีการประชุมชี้แจงบทบาทของบุคลากรของสถานศึกษา ในการขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพภายใน ที่สะท้อนการพัฒนาที่ต่อเนื่อง ยั่งยืน และเป็นที่ยอมรับของผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งรูปแบบประชุมกลุ่มใหญ่และประชุมกลุ่มย่อย โรงเรียนจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาโรงเรียนทุ่งสงวิทยา เพื่อจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ ระยะ 5 ปีในวันที่ 16 มีนาคม 2566 ณ โรงเรียนทุ่งสงวิทยา โดยมีการระดมความคิดเห็นข้อเสนอแนะจากคณะครูบุคลากรโรงเรียนทุ่งสงวิทยา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน มุ่งสู่เป้าหมายเดียวกัน โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ร่วมดำเนินการวางแผนการจัดการศึกษา โดยมีดร.สันติกรรักสองหมื่นผู้อำนวยการโรงเรียนสิชลคุณาทานวิทยา เป็นวิทยากรให้การอบรม โรงเรียนจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2565 โดยมีนายจีรัตน์รัตนพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางณภัทรเมืองไทยรองผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นวิทยากรให้ความรู้วันที่ 14 มีนาคม 2566 โรงเรียนจัดโครงการประชุมสัมมนาและศึกษาดูงานครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อศึกษาดูงานระบบการบริหารและการประกันคุณภาพภายใน ณ โรงเรียนสิชลคุณาทานวิทยา ในวันที่ 23-24 มีนาคม 2566 และจัดให้ครูบุคลากรของโรงเรียน ร่วมกำหนดเป้าหมายความสำเร็จตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนทุ่งสงวิทยา โรงเรียนทุ่งสงวิทยาบริหารจัดการคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และมีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ เพื่อช่วยเหลือและสร้างความเข้มแข็งของระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เช่น โรงเรียนพันธมิตร ได้แก่โรงเรียนสิชลคุณาทานวิทยา กลุ่มโรงเรียนสหวิทยาเขตสตรีทุ่งสง และกลุ่มนิเทศติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครศรีธรรมราช โรงเรียนมีผลลัพธ์ที่เกิดจากการจัดการศึกษาสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ จุดเน้นของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และสร้างกลไกการขับเคลื่อนและตรวจสอบสู่สาธารณะ โดยการจัดทำรายงานพัฒนาคุณภาพการศึกษาประจำปีการศึกษา เพื่อเปิดเผยและแสดงให้เห็นถึงสารสนเทศ เกี่ยวข้องกับผลผลิต ผลลัพธ์ และผลกระทบที่เกิดจากการดำเนินงานตามแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเชื่อมโยงสู่แผนปฏิบัติการประจำปี ส่งผลให้การประเมินด้านการบริหารจัดการของโรงเรียนทุ่งสงวิทยา จากผู้เกี่ยวข้องประกอบด้วย ครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนและผู้ปกครอง มีผลการประเมินสูงกว่าค่าเป้าหมายทุกรายการ